ဝလာလေတော့ဘူးတော့ဝဲတီဖို့ကိုဖိုကောဒီကိုကနော်တော့ဘူးတော့ဝဲတိတော့ညာဟိနေဝဒတာကဆောဖုကိုဖုခါလေ Thai P B S North အဝဲကွေလဝဒကိုအမနီယေချီဒီလောနော်ကွေလဝဒဖဲခိချိခီတချီခိတိုခိချီယေအာခခိုင်ခေါ်လေယိုကောနေတဲ့မွချာခေါ်အာတချီတနာရီတူဝဒီဘာပါလာလချီတနာရီနော်အတာကစောခုတော်နေအဝဲကွေဝဒတဝဲစုရบเดือดบ้านมิลปันเมียนมารุกยึดฐานกะเหรี่ยงอิสระအဝဲနေမေတာကစောခုတော်တေဝဒတာဒုချုဝဒလမေလိုက်ပါအသဝတာလောတာကလေဖဲနေဟဲတာခေါပလလပယောတုတိတဖာနေအဲ့တော့မနေကွီဝဒကညောတာထုဖလက်သူမှုတို့အတာလောနေလောအဝဲနေမေဝဒတာကစောခုတော်တာကစောနေဒီတော့ဒီတဲနေလောနော်တာလ Thai P B S North နေကွယ်လောတာကစောထောပါတေဝဒယကဖာညလယူပလောကျေဖို့ကွယ်လဝဲทหารเมียนมาพยายามยึดค่ายของฝ่ายกะเหรี่ยงอิสระบริเวณบ้านมิลปันเนาะเทวดาพยอตื่นที่พานี่เดอคือเกลเสวดาตะปปาลอဒီတော့ကမနေကွေဝဒကညောတထုဖလေသူမှုတို့အတလောလေအဝဒဖဲမင်လိုက်ပါအာလေရမတီကညောကောတကပါမေမေလေယိုကောနေတဲ့တေဝဒအိုဝဲတခေါ်တဝါလိုအသာဒေါ်ဘန်ဟွေမဟာဝงตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเทวดาขี้คอขี้กปาเลยนี่ตะเปลลตาตะวนใหญ่หัวนอกุเนาะบาสัตนากีดอไม่ไม่เลยกลัวขี้ปราซาตะกปานี่ดื้ออ่าปฏิชีนี่อาตาเฮลเตเลยโยโกนอตมีนอตมิโอดิบาเทวดาจิจานี่บ้ามนูโคดาเลปมีบากว่าเลอปุกุยนี่ดื้อเทวดาคาลตาเพอปุกุยอ่าตอตอลุยตอนี่เด้อกลัวขี้นี่เฮลเตวดาเลยโยโกตะกปา วิบลอนี่เดเลยอยู่ตะกปาปาบามูบาดาเอาไว้อ่าตอพลาทวดาตารีติพานี่เล ที บี ซี เนาะปาบามูบาดาติพานี่เอาโอ้ดีต่อเดออ่าตาบาดูบาทีตื้อผาอ่าติผาตื้อตบ้าเอาไว้อยู่ปว่าที่ผู้ก็พูดตรีนี่เนาะไม่ไม่เลยอยู่ปว่าตัวพูดตนอละอุเวดาเพอ่าที่เชก็เชิดตเลเลนี่เทวดาตุเวติพานี่อ่ากวยลเวดาลากเตเทวดาอ่าขณะชาวบ้านใกล้ชายแดนบางส่วนอพยพหนีเพื่อความปลอดภัยกวยลเวดาตื่นแผ่นนี้หรอเอ่อเทวดาปาตัวพลโอลที่เชก็เชิดตนนนี่เดือตุเวติพาอ่าหาปดิคุยอัตตาลีนี่หรออ่าเอาไว้นี่เดี๋ยวไม่เวดาตากสอบผู้ก่อผู้เนาะเล Thai P B S North กวยหรอค่ะเวดาวิบลอนี่ตอพุทธเวทีจะกะเลกว่ากดอเลเอกเกติศักดิ์แม่สอดเอาไว้โพสต์เราไว้ได้ตากีตากหลุดคายตเจสิโกพวกเราไว้ได้ลาบุกุยลุยนารีลีเนาะความยาเริ่มมือวาท่อตออ่าเสกตอนนี่ลีเอาไว้กุยไว้ได้ จะจะอีสาทเวดาละมกลุยนารีอมนีลุยชีเนาะมือตวาตวาดีบานี่แต่เวดาตุลเสกตอนนารีคาอีเนาะคอมยตุเวดาละอเวอโพลตาอเสกตอคานี่ทหารเมียนมายิงปะทะกับไฟ ทหารฝ่ายต่อต้านในพื้นที่บ้านมิลปัดเนาะเทวดาเลสาทอเลลุยนารีมนี่ลุยชีตุลเสกตอนนารีคานี่ปยอตุขาลเวดาตาดอปวลาทอดาออติตภา อ่าเลตาลอนี่เมไลป่า อ่ารามตีกญอกอนี่หรอเทวดาจิจานี่วิบลอนี่เทวดาโดยการปะทะอย่างดุเดือดต่อเนื่องนานหลายวันตาคาลตานี้เอกติศักดิ์แม่สอดเทวดาเกท่ออัตตาตบลุซอลีอคอมยตาดูให้ชูทอกดากินหมอเกท่ออัตตาตบลุซอลีเทเว วิบลอนี่เด เทวดาเลตาดูลาปุกุยนี่อกุยดาตลอดชอดอ ไทย พี บี เอส North บาตาดูลาปุกุยนี่เดเทวกโลคลิปกาตาที่ปานี่เฮลอเทวดาอ่าเลยอยู่ก็ตะกปาตบลุบลอญาลีอืมอาโคตาดอนี่เดล่าสุดทางฝ่ายไทยตรึงกำลังพร้อมอาวุธในพื้นที่ชายแดนเลยโยตะกปานี่ใกล้ๆก็นี่เดให้ชอลไว้ได้อตือเนาะดอตาสุกเวที่ตะพะเลยที่เจก็เชอเทวดาหากลูกใหญ่หลุดตกฝั่งไทยฝ่ายไทยจะตอบโต้ตามหลักสากล โกลคลีโกลพันโดคลีไม่ให้รอเตว่าผือเลยโยก็ตะกปานี้โยตนากีเทวดาอ่ากำมาเชเว ดีต่อเด้อ เอ่อฮอกคุลเพลอัตตาสุตาโตมันนี่อสุนี่หรอจากเบาไปหาหนักตามเหตุการณ์เนาะกวยเราได้ตื่นไปนี่หรอสาทอเลอ่าอาจารย์เนาะตื่นไปได้ละอาชูเอ่อโดตเนียนแต่ละตาอุตาที่ผ้าอพอคู่นี่หรอ เออเอาไว้นี่เด้อ อ่านอกก็เนี่ยเอกกิติศักดิ์แม่สอนเอาไว้พูดเราได้เดอกลูอะต่อเหยียขอดกันหน้ากว่าที่หน่อยไม่จะมีออทอบอย่างคือไม่ซื้อกันนะคูยาเต็นบ้าง อ่ะกลัว กลัวฟ้อง เนี่ย คือคือ กลัวผู้ฟ้องอันนี้แล้วมือวันลาวันดีบ้างดูไว้ได้เนี่ย เนี่ย โอเค อ่ะ ดูข่าวไว้แล้วเวนี้หรอเนาะอ่าตากว่ามือผู้ตากว่ามือผู้ผู้ก่อผู้เจ็บผู้ อ่าความยันนี่แหละไอ้ดอกดูสิ่งอย่างไว้ได้ที่พาเลยแพ้มหัวตาดูเกท่อเนาะดอกลูที่พาต่อไว้ได้นี่เนาะเกเอาไว้นี่เด้อมีไว้ได้เลตุเกคือเนาะเลเมไลปาตกปาอ่าตากซอเลเอาไว้ไทย พี บี เอส North ดอกเอกกิติศักดิ์แม่สอนปาพลาทอไว้ได้นี่เนาะ ปาพลาดูสิ่งอย่างที่พุทธโกพุทเทหรอตับลือ